มาดูเกมในครึ่งเวลาหลังครับโหลด จะดูว่าหวานเย็นจะทำประตูกลับมาได้บ้างหรือเปล่าครับตอนนี้เอาเอกลับลงมาครับ ส่วนยักษ์เขียวนี่ก็เกิดจะเป็นชุดเดิมเลยครับถอดทางด้านเอ็มออกไปครับเอาบอลมาเล่นทาง แบ็คด้านขวาครับเอาเบสลงยืนแบ็คซ้ายครับ ตีไหลมาทางซ้ายครับเอ ตีหนึ่งสองครับแล้วเอขวายิงลูกนี้ชันแลบ ตอนนี้เจาะไม่เข้าเริ่มจะหันมายิงไกลแล้วครับทางด้านหวานเย็น เอฟกระดกเพื่อนเติมไม่ทันครับโหลด อยากดักกลับมาได้ครับกัด ให้ออกมาโต๊ะขวาครับเบก ขวาสุดโอ้โหจ่ายลูกนี้แม่งยังได้อยู่ติ กลับมาที่กัดครับ ซ้ายว่างอยู่โหลดแล้วปั่นลูกนี้ง่ายเกินไปครับแม่ผู้สาวตู รับเข้าสองครับ เปิดจามาโอ้โหแม่เกือบไม่ออกครับ อ้าวแล้วลูกนี้ฟาวครับ เอ จีครับเอแล้วไปทางซ้ายครับเอเปิดจัดลูกนี้แล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับทางนั้นติ จังหวะนี้เหมือนโดนค้ำอยู่นิดนึงครับยิงลำบากครับแต่ผู้ตัดสินก็ยังให้เป็นคอร์เนอร์คิกทางด้านซ้ายครับของหวานเย็นครับบุกต่อครับ ย้อนมาที่กัดครับ เตะ ผิวเข้าซ้ายแล้วยิงตัดทิ้งแล้วโป่งเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ ผู้สาวตูนี่จังหวะสองนี่ตามออกมาเก็บบอลช้านิดนึงครับกองหลังต้องตัดสินใจหม่งทิ้งครับ เคลียร์ออกไปให้พ้นๆก่อนครับยอมเสียลูกเตะมุมทางซ้ายครับ หวานเย็นบุกต่อครับ ย้อนมา ไปย้อนกลับไปตั้งไปโหลดโหลดขวายิงแล้วก็โอ้โหแหมยังไม่ตรงตัวครับเอาแล้วปิ๊ก ล็อกแล้วลูกนี้โอ้โหยิงไม่ตรงกรอบครับปิ๊กโอ้โหจังหวะนี้ดูครับแต่นั้นพี่เอกบังไม่ดีครับโอ้โหเกือบเกือบงานเข้าแล้วครับยักษ์เขียว โอ้จังหวะนี้อยู่ดีๆนี่ไม่ว่าดีครับเกือบโดนแล้วครับโอ้โหจังหวะตรงหลังไปบังบอลไม่ดีครับ อ้าวแล้วเก็บไม่ดีครับเบส ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับ กัด โอ้โหแล้วจ่ายลูกนี้จับบอลเล่นไม่ได้ครับจังหวะสองยังเป็นหวานเย็นครับโหลด ไป ให้มาเราเปิดโอ้โหไม่ผ่านบอลนี่ครับเตะทิ้งครับ เอาแล้วคนเดียวครับเอส เอสเปิดโอ้โห ไม่จับบอลเล่นก่อนครับ แล้วดูจังหวะสวนกลับครับให้มาติเปิดยาวมาแล้วลูกนี้โอ้โหไม่ถึงครับโกะ ตีนี่เปิดได้เสียเลยครับลูกนี้ครับโกะถ้าถึงบอลนี่มีโอกาสเป็นประตูเหมือนกันครับ โอ้โหจังหวะเมื่อสักครู่นี่เกือบโดนแล้วครับทางด้านยักษ์เขียวครับอู้สองสามจังหวะก่อนหน้านี้ก็เกือบโดนครับ ตอนนี้ถือว่ายังโชคดีที่ไปตุนสกอร์ครึ่งแรกไว้เยอะครับสองประตู เอาแล้วให้บอลไม่ดีจังหวะนี้เอ เอซ้ายไหลมาแล้วเปิดโอ้โหเสาสองไม่ถึงยิงสวนแล้วโอ้โหผู้เสาตู ยังได้ครับปัดทิ้งครับผู้จังหวะนี้ของยักษ์เขียว ย้อนมากัด กัดล็อกเข้าซ้ายดูครับเจอเก่งย้อนกลับมาติ ให้มาที่โหลดครับตรงกลางขวาว่างอยู่ครับเอ ยกข้ามฟากฉลับแล้วลูกนี้โอ้โหปัดแล้วเด้งๆเรียบร้อยเลยครับ โอ้โหจังหวะนี้ดูครับปัดไม่ออกไม่พ้นอันตรายครับโอ้โหโป๊ะอยู่ตรงนั้นครับ โอ้ยิงหายเลยครับจังหวะนี้ แม่เมื่อสักครู่ผู้สาตูดูครับปัดไม่พ้นทางปืนหวานเย็นครับ ไปปัดแล้วเข้าทางปืนนี่เสียเลยครับโอ้แล้วดูว่าตอนนี้ถอดเอาบอลออกครับ เล่นมาห้านาทีครับเอาเอ็มกลับลงมาครับ ดูครับย้อนมา โอ้โหกล้าเล่นครับพี่เอก ดึงอีกทีหนึ่งแล้วลูกนี้ โอ้โหเตะอัดแล้วก็ผู้ตัดสินให้เป็นโกลคิกครับ เปิดยาวทางซ้ายโอ้โหย้อนหลังเอครับแม่ลูกนี้หวานเย็น เก่งออกมาทางซ้ายสวยครับเอ็ม โอ้จับบอลไม่ดีครับลูกนี้ออกข้างไปเองครับ เราเล่นเร็วครับกัด ออกทางขวาครับปิ๊ก ให้ตามช่องมากัดตบกลับมาเน่งๆโอ้โหโป๊จับแรกไม่ดีครับดูครับ ยิงเราติดบอลเราโอ้โหมาเข้าสองครับ โอ้โหจ่ายลูกนี้แรงเกินครับโป๊ะ ให้มาทางซ้ายครับเบส แล้วไม่ผ่านครับป่านเย็นโอ้โหตอนนี้บุกนี่แบบวันเวเลยครับดูครับป่านเย็นนวดอยู่ข้างเดียวเลยครับ เอ โอ้โหดูครับถึงครับ ไปยกข้ามมาทางซ้ายครับกัด โต๊ะ ตี แล้วดูลูกนี้โอ้โห แม่เอฟนี่ใจร้อนครับ แล้วขอเปลี่ยนตัวเลยตัวเองนี่หงุดหงิดตัวเองด้วยครับเล่นไม่ได้ครับ เปลี่ยนตัวออกเอาพี่บอยลงครับพี่บอยเป็นคนทำประตูที่สองครับให้กับทางด้านยักษ์เขียวครับลงมาแล้วครับ มีความเร็วสูงครับเอาทางด้านพี่บอยลงมาครับ เดี๋ยวต้องดูครับว่าลงมาแล้วจะมีบทบาทกับเกมด้วยเพราะว่าตอนนี้ ยักษ์เขียวนี่ครองบอลไม่ได้เลยครับ โหลดออกมาทางซ้ายครับเอ เปิดข้ามมาทางขวาครับติ ดึงหลบสองคนไม่ผ่านแล้วแฮนด์บอลหรือเปล่าครับจังหวะนี้โดนแขนครับ ต้องดูว่ายักษ์เขียวจะทานอยู่หรือเปล่าเพราะว่า เสียไปหนึ่งประตูในความห่างเลยแค่ประตูเดียวครับ อ้าวแล้วดูเล่นลูกนี้ไม่ดีครับเบสโอ้โหดู วันนี้ลงมาเล่นแบ็คซ้ายแล้วดูครับมันไม่ใช่ตำแหน่งที่ตัวเองถนัดด้วยครับ เอ เอให้มา ปิกล็อกสวยครับ กลับมาที่เอทีขวาว่างเลยครับโหลด โหลดตกคืนมากัดเบิ้ลโอ้โหลูกนี้เพื่อนไม่รู้จะเล่นยังไงครับตัวก็ไม่ได้ใหญ่อยู่แล้วครับติ ทิ้งยาวมาทางขวาครับเอ โอ้โหเตะลูกนี้ออกข้างไปแล้วครับ เต็ม โอ้โหเบสจับลูกนี้ออกข้างไปเองครับ กัด กลับทางเดิมครับกัด โซยาวครับมา เบสเบสไปเองครับเบสทางขวาครับ จะล็อกกลับมาโอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้ไปทางตันครับโอ้โหแล้วเตะโยก ไม่ได้อีก ได้ลูกทุ่งครับ เตะทิ้งเลยครับ ขอโทษกันครับมา ไหลครับ โหลด โอ้โห โดนเข้ามาเร่งครับจังหวะนี้ หม่งทิ้งเข้าไปได้ครับอย่างได้ลูกทุ่งทางขวาครับยักษ์เขียว เก่งย้อนเลยครับตั้งกันใหม่ครับผู้สาวตู เบิร์นลูกนี้ก็ โอ้โหออกไปแล้วครับ เล่นสั้นเลยครับ เตะ กัด กลับมาที่เตะอีกทีครับทางขวา กัด ล็อกแล้วเจอสองคนจังหวะนี้ยังไปได้แล้วกัด โหลด เตะ ให้ออกมาทางซ้ายครับ เอ กัดตกย้อนมายังได้อยู่ทางขวาครับไปหลอกแล้วจะไปต่อลูกนี้โกเข้าขวายังไม่ยิงครับล็อกเข้าซ้ายยิงแล้วยิงติดบล็อกฟางกัน เอาแล้วสวนกลับครับโอ้โหแทงลูกนี้แม่ป๋องโอ้โห ออกมาเตะแป๊กอีกครับโอ้โห ยังดีที่มันแป๊กแล้วมันไม่ไม่ไปทางฝั่งนู้นครับ แป๊กแล้วออกข้างครับยังดีครับป๋องจังหวะนี้จะเปลี่ยนตัวเลยถอดเบสออกครับยักษ์เขียว แม่ก็อาจจะมองว่าเบสเนี่ย วันนี้เล่นต่ำกว่ามาตรฐานครับโอนเปลี่ยนออกมาครับเอาแม็กกลับลงไปทางเล่นประจำการทางซ้ายครับ บอย เปิดอัดแล้วได้ไปลูกทุ่มครับยักษ์เขียว ประมาณหกนาทีเศษครับครึ่งเวลาหลังครับดูว่าจะทานอยู่หรือเปล่าครับยักษ์เขียวโดนบุกกระหน่ำเลยครับช่วงหลังๆครับครึ่งหลังกับครึ่งแรกนี่เอ้าแล้วครับ โอ้โหจังหวะนี้ฟาวก่อนครับ ตั้งเตะขึ้นมาครับเล่นสั้นเหมือนเดิมครับยักษ์ ทางด้านหวานเย็นนี่ แม้ว่าจะตามหลังอยู่หนึ่งประตูก็จริงครับแต่ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรครับค่อยๆเซตเกมบุกขึ้นไปครับ เตะ โหลด โหลดไปล็อกกองหน้านี่ต้องระวังครับ กัด กัดแหวกมาตรงกลางครับ ฉลับมาเตะไปฉลับหวานเย็น แล้วจะบังครับลูกนี้แม่พลิกสวยครับพี่เอกให้มาแม็กเอาช้าครับลูกนี้ไปรอบอลครับ เอแย่งมาได้ครับให้มากัด กัดขวาไม่ยิงครับให้มาเอ ล็อก แล้วตบมาจังหวะนี้คิงเรียบร้อยเลยครับผม เออเอาแล้วครับตีเสมอสองสองครับหวานเย็นอู้จังหวะนี้ไปให้ผ่านมาง่ายเกินไปครับแจ็คเขียว โอ้ตรงกลางหายไปไหนกันหมดครับผู้เจอทางนั้นเอครับสองคนเอาไม่อยู่ครับเมื่อสักครู่ไปเสียผู้เล่นสองคนในการประกบเอก็เลยคนอื่นก็เลยว่างเลยครับโอ้สองสองนี่ยืนคนเดียวโล่งๆครับ โอ้แล้วดูแล้วตอนนี้เวลาเหลือประมาณห้านาทีเกมนี้เป็นของหวานเย็นครับ ถ้ามีประตูที่ห้าของเกมนี่หมายความว่าโอกาสที่จะชนะนี่สูงเลยครับ โอกาสที่ยักษ์เขียวจะโดนประตูที่สามก็มีครับเพราะว่าลูกเกมตอนนี้โมเมนตัมนี่เทมาทางด้านหวานเย็นนี่เกือบจะหมดแล้วครับแต่ก็ไม่แน่ครับอาจจะมีลูกคึดครับเดี๋ยวต้องดูครับ ห้านาทีสุดท้ายครับ แหวกมาสองไม่ผ่านอีก เอาแล้วโดนสวนกลับครับ ออกทางขวามาปิกตบย้อนไม่มีใครครับพี่เอก ทางซ้ายลูกนี้ ไม่ออกครับบนเส้นเก่ง สามต่อสามเก่งไหลฉลับแล้วลูกนี้เข้าทางยิงโอ้โหชนเสาแล้วไม่เข้าครับ โอ้ เอ็มก็แปรลูกนี้เหน่งๆเลยครับโอ้โหโอกาสทองของทางด้านยักษ์เขียวครับ ไม่ได้ประตูที่สามครับโอ้โหลูกนี้สำคัญครับอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมก็ได้ครับ บอลชันแหลบมาเข้าทางปืนเลยครับโอ้โหจังหวะนี้ใส่ด้วยขวาเต็มๆข้างถนัดครับ ตี แม่จ่ายยากครับลูกนี้แล้วโดนสวนอีกแล้วพี่บอยทางซ้ายครับมีความเร็ว โอ้โหให้บอลไม่ดีเลยครับ ให้มาโก กัดโอ้โหกัดจังหวะนี้โดนประกบอยู่กัด แล้วโอ้โห ไม่ตรงกรอบอีกครับโหลด เป็นตั้งใจจะปาประตูขึ้นมาครับของยักษ์เขียวโอ้โหตอนนี้โดนกดดันหนักเลยครับยักษ์เขียวจะ ถ้าเป็นงูมวยนี่ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เริ่มจะโงหัวไม่ขึ้นแล้วครับ แต่ไม่แน่ครับจังหวะก่อนหน้านี้ก็เกือบจะได้ประตูที่สามครับ ถ้าหวานเย็นไปประมาทนี่ก็โอกาสเสียประตูก็มีเหมือนกันครับเพราะว่า เออไปเรียกว่าประมาทไม่ได้เหมือนกันครับยักษ์เขียวก่อนหน้านี้นำสองศูนย์ครับโดนตีเสมอสองสอง ข้ามมาทางขวาครับโหลด โตะลงต่ำมาล้วงบอลเลยครับ เอ เอาลูกโตะ จับแรกไม่ดีครับแล้วลูกนี้ไปสุดเส้นมุมไม่มีอีกโอ้โหเตะทิ้งครับยักษ์เขียวได้เป็นเตะมุมครับหวานเย็น เต้นเร็วเลยครับปิ๊ก ย้อนมาโหลดแต่งแล้วยิงไม่ผ่านครับ แม็ก แม็กพาตะลุยแล้วโอ้โหให้สวยกันบ่อย แต่ต้องชมโหลดครับโอ้โหจังหวะนี้ ไม่หลงเหลี่ยมครับเตะทิ้งออกหลังครับ ยังได้เป็นเตะมุมด้านฝั่งขวาครับโอ้โหดูครับยักษ์เขียวจังหวะเมื่อสักครู่สวนกลับนี่น่ากลัวทีเดียวครับ เปิดไปเสาสองเอาไปแย่งกันเองซ้ายโอ้โห ยังติดบล็อกครับจังหวะสองยังได้ทีแม็ก เก่งปล่อยบอลตกแล้วให้ไม่ผ่านกัดครับ โอ้โหแล้วเก่งจังหวะนี้ที่บอลครับกัดเลี้ยงออกไปแหม โป๊ะเจอสองเตะทิ้งเลยครับลูกนี้ออกข้างไปครับ โอ้โหนี่ตอนนี้ อยู่ที่ว่าใครจะมีหมัดน็อกครับดูครับ นี่เปิดแลกกันเลยครับทั้งสองทีม ไป ตัดมาโกะขวามีเติมครับโหลดโหลดตกคืนมาไม่เอาแล้วเก่ง ดักได้ลูกนี้โอ้โหไม่ผ่านปิ๊กดูครับขวางทั้งตัวเลยครับ จังหวะนี้โอ้โหจ่ายไม่ทะลุครับถ้าทะลุไปได้มีโอกาสเลยครับเพราะว่าข้างหน้าสองคนครับ กัดเบิร์นมาทางซ้ายครับเอ เอ เปลี่ยนออกมาทางขวาครับ เอาแล้วดูลูกนี้ถึงกับปิ๊ก ไหลมาโหลดยิงโอ้โหติดเซฟอีกครับ จังหวะนี้ตัดสินใจยิงเองเลยครับโอ้โหยักษ์เขียวยังไงครับ กัดโอ้โหนี่ถ้าใครได้ประตูตอนนี้นี่โอกาสชนะมีเลยครับโกะ โกะไหลเอาแล้ว โอ้โหไม่ผ่านยักษ์เขียวแต่ทิ้งมาได้ฉลับแล้วไม่ถึงครับจากกลับมาครับเอ เอไปต่อเอาแล้วดูลูกนี้มา ไปเล่นยากครับเอ โอ้ดูทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีเท่านั้นครับสำหรับเกมในครึ่งเวลาหลัง เปิดยาวเสาสองแน่ๆแล้วโอ้โห ดูครับผู้รักษาประตูเซฟชีวิตครับ โอ้ดูครับจังหวะนี้ครับปัดเน่งๆเลยครับเสาสองครับ
โมบอกต้าอย่าพิงตาข่ายพี่
ยิงแล้วไม่ตรงต่อครับ
ป้าครับป้า
เปิดยาวมาลูกนี้ไม่ถึงครับไปตั้งแต่จังหวะตัวขึ้นมาครับ เล่นเร็วเลยครับหวานเย็น นาทีสุดท้ายหมดเวลาอยู่ในช่วงทดเจ็บครับ กัด จะมีอีกประตูหรือเปล่าโกะเข้าในมาแล้วดีดโอ้โหวันนี้ผู้รักษาประตู นี่เซฟเยอะมากครับวันนี้ครับของทางด้านยักษ์เขียวครับ โอ้โหแล้วให้สวยทีเดียวครับบอยให้มาเก่ง ไหลดีบอยแล้วจับลูกนี้ บอยยิงติดเซฟจังหวะสองไหลมาแล้ว ดูครับเสาโอ้โหถึงครับยักษ์เขียวห้าคน เก่ง ยิงฉลับบล็อกแล้วดูสวนกลับเอาแล้วครับสวนกลับมาสามต่อหนึ่ง ปิ๊กให้มันโก้ แล้วลูกนี้รับเข้าซองครับโอ้โห บอลยาวเอาแล้วทางซ้ายมีบอลว่างครับ บังอยู่ เอาแล้วจังหวะแรกไม่ดีครับอย่าทิ้งมาแล้วจังหวะสุดท้ายเป็นลูกทุ่มของหวานเย็นครับ เวลานี้ใกล้หมดเต็มทนแล้วครับ โอ้โหดูครับ ทุ่มย้อนกลับมา เอบอกเพื่อนแหมชี้ให้เพื่อนขยับอยู่ครับเอไปเองแล้วยิงซ้าย โอ้แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวครับ เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมนี้กลางสนามเลยครับโอ้โหเกมนี้จบลงไปแบบ ไม่มีผู้ชนะจริงครับโอ้ดูครับกินกันไม่ลงครับยักษ์เขียวนำก่อน สองศูนย์ ครับ โอ้ทานไม่อยู่โดนตีเสมอ สองสอง ครับโอ้โหวันนี้โอกาสที่จะเป็นผู้ชนะน่าจะมีทั้งสองทีมครับแต่ว่า ทำอะไรกันไม่ได้ครับช่วงท้ายเกมก็แบ่งแต้มกันไปแบบสุดมันครับ